อูคูเลเล่ไม่ใช่ให้เตะหน้าทีมนะ รอบเนี้ย ไม่ เดี๋ยว โดนเตะหน้าแล้ววะ อะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ยมันชูกาบอสมันอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นะครับ กับวันนี้ครับเกม Roblox นะครับ ซึ่งนะครับ พี่จิ๊บก็มาอยู่ในแมตช์ที่ชื่อว่า Mass Tom นะครับ My Singing Monster Quiz นะ by เอ่อ the The Epic Quiz นะครับ เป็นการถามตอบ My Singing Monster นะครับ ซึ่งเอ่อ เอ่อก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะว่าพี่จิ๊บจะเก่งขนาดไหนนะครับ ถ้าเรื่อง My Singing Monster เนี่ย ฉันก็ต้องเก่งเป็นลำดับต้นๆแล้วว่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะตอบคำถามมันได้ขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันฮะอืมสบายบอกเลย โอเคแล้วไม่มีอะไรการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้น ฉันจะผ่านด่านนี้โดยใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าการแปลไทยมันแปลไม่ได้เรื่อง อ่า และตอนนี้ฉันอยู่ที่เมือง Plant Island มี pjibgamer คนเดียวเท่านั้นที่จะผ่านด่านนี้ได้ ก็บอกว่า People say I'm tall ฉันสูงและฉันก็เป็นสีเขียว เอ่อ แล้วก็ Epic Form My Epic Forms อย่างไรก็ตาม พวกคนเรียกฉันว่าซอมบี้ Who am I อ๋อ Epic Form ถ้า Epic Form เหมือนซอมบี้ และมีสีเขียวและตัวสูง ก็ต้อง N Blast นะ เพราะเจ้านี่มันชับ ชับมันก็คือเจ้า เอ่อ ต้นไม้คนนะ เจ้านี่ก็เป็นต้นไม้เก่านะครับ ชูกบัตก็รู้กันอยู่นะว่าคือเจ้าเล่นกีตาร์นะครับ เจ้านี่คือเจ้ายักษ์ในสีธาตุโอ้ยง่ายง่าย What is the name of green monster who beatbox Monster ตัวไหนที่เล่น beatbox เจ้านี่ Octopus ครับ ปลาหมึกต้นไม้ Frog กบชับนี่ฮะ Potbelly เจ้าต้นไม้กินคนนะครับ นี่ปลายชับเลยครับ How many heads does Rare Potbelly have นะครับ Rare Potbelly มันจะสีออกน้ำ สีน้ำตาลเข้มๆอ่ะ ออกไปเป็นสีดำด้วยซ้ำอะมีสามหัวไปจิ๊บจำได้ครับ ไปฮะ ปาบนี่ ว้าว สบายฮะ บอกว่า how many tentacle นะครับ tentacle does octopus have นะเอ่อหนวดนะครับ หรือว่ารากของเจ้า octopus นะครับ หรือว่าเจ้าต้นไม้ที่มันเหมือนกับปลาหมึก มีกี่อันนะครับ มันมีขาอยู่ข้างละสองนะน้องๆพี่จิ๊บจำได้อีกแล้วครับ ไม่เตรียมนะ นี่เก่งเองครับ นี่อะไรวะ What is the rare Punkenstein wear in on his head? Rare Punkenstein Punkenstein ก็คือเจ้าหัวกะโหลกนะครับ เจ้าหัวกะโหลก มันก็คือเอ่อ อืมมันเหมือนลังไม้แต่ไม่มีนะ Top Hat ไม่ใช่เนี่ย bucket ก็คือไอถังนะ Paper bag box นะครับ box นี่ไม่น่าจะใช่นะกล่อง น่าจะเป็น paper bag นะคล้ายๆนะครับ น่าจะใช่ปรับอ่าผ่าน What is the name of Plant Island Halloween event โอ้ง่ายครับ Spookaggle นะนี่ฮะแน่นอนครับ ไม่ต้องไปคิดเลยมากเข้าไปเลยครับมาบนี่ เอาละและอะไรวะเนี่ย What's the color What's Pummel original supposed to be เออสีอะไรที่ Pummel ต้นฉบับ คือต้นฉบับว่า Pummel เออ Pummel มันสีฟ้าหรือสีอะไรวะ สีน้ำเงินมั้งวะ แต่ไม่ใช่สีเขียวแน่ฮะ Pummel สีนี่ เฮ้ย ใช่ว่ะ โอเค เอาละและ What type of instrument does Sugarbus play โอ้ เฮ้ย Sugarbus มันเล่นอะไรวะ อุกุอูคูเลเล่นั่นมันชูก้า นั่นมันชูก้านั่นนี่หว่า ชูก้าเล่บอก <laughs> มันเล่นกีตาร์เหรอน้องชูก้าชูก้าบัสมันเล่นกีตาร์ เอ้า ไม่ใช่เหรอ เอ้า ชูกาบัสมันเล่นอะไรวะไอ้บ้าเอ้ยชูกาบัสมันเล่นอูคูเลเล่เหรอวะ นั่นมันชูก้าเอ้ยมันชูกีตาร์ไอ้บ้าเอ้ยโทษทีอะไปใหม่ไอ้บ้าเวน เดี๋ยวเวลา นี่ นี่นะครับ เอ่อบางทีเราก็มีความผิดพลาดในนะมนุษย์นะครับ อูคูเลเล่ไม่ใช่ให้เตะหน้าทีนะรอบเนี้ย ไม่ เดี๋ยว โดนเตะหน้าไปแล้ววะ อะไรวะไอ้บ้าเอ้ยมันชูกาบัสมันอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เครื่องดนตรีชนิดไหนที่ชูกาบัสเล่นไม่ใช่กีตาร์เหรอวะ ฮะแมนโดลีนเหรอ จริงเหรอ ไม่วะ เอ้ยมันคือแมนโดลีนเหรอวะอ๋อ แมนโดลีนโอเคนึกว่ากีตาร์ไม่เคยแปลนะครับ <laughs> ยังไม่ได้แปลนะ How many arm แขนของแรกาสนะครับอ่าแรกาสเหรอ อืมจำไม่ได้ สี่ป่าวะ แรกาสกาส หนึ่งสอง จำไม่ได้ว่ะแรกาส สี่ป่าวะ เหรอ สองแหละ สองแหละเออนะครับสองสองแหละ เอาล่ะเนี่ยนะครับนี่คือเราไม่ไม่ดูนะเราจะทดสอบความรู้ของเรานะครับ เอาละผมว่าเสียเวลาที่หายแล้ว How many arms does rare card สองแหละสองแหละ โอเค อันนี้มันร่างอะไรวะ What is what was เอ่ออะไรเนี่ย Punkinstan original design เอ่อ Punkinstan เหรอ Punkinstan มันผีนี่หว่า Wolf เหรอ เออ เราไม่เคยแปลนะครับ Punkinstan เนี่ย พี่จิ๊บก็ไม่ได้ดูในอันนี้เลยว่ะ เอ่อ น่าจะเป็นผีแหละ
ไม่เว้ย เป็นแบช ครับ อ่าแรปเบอรี่สาม อ่า สี่ไอ้มาแก่ใกล้วะเปเปอร์แบ็ก อ่าสกูตเกอร์ เอาละความเก่งของข้า จากบลู ไมโดลีไม่เสียคะแนนนะบอกเลยว่าไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ดูอันนี้รู้อยู่
อันนี้ what's the Punkinstan original design เอ่อ ซอมบี้ป่ะวะ เออ เป็นซอมบี้ เอาละ เฮ้ย อะไรวะ ผ่านแล้วเหรอ อ้าว ฉันผ่าน โอเคครับ ในที่สุดนะ เราก็ผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เมืองแพลนส์นะครับ และเราก็มาอยู่เมืองโคแล้วนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเมืองโคเราจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายหรือเปล่านะ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะ เมืองโค เมืองแอร์นะครับ เมือง water เมือง earth เมืองไฟเป็นโอเอซิส แอมเบอร์ไอแลนด์ โอ้โห พูดละ เอาไว้เป็นซีรีส์ที่สองแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวชิปจะมาเล่นต่ออีกนะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวซีรีส์ถัดไปนะครับ ถ้ามีคนดูเยอะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามไม่ผ่านนะ ในด่านถัดไปครับ Cold Island จะเป็นอย่างไร จะได้กี่คะแนน จะเหยไหม เมื่อกี้น่าจะได้ประมาณ น่าจะได้ประมาณ หกเจ็ดคะแนนน่ะ เออ นะครับ พี่ไม่รู้นะครับ โอเค ไม่งั้นมันก็ มันก็บางทีมันลึกเกินไปนะ แล้วบางทีพี่คลิปก็ไม่ได้แปลนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง pjibgamer ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันด่านถัดไปครับ Cold Island ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วเว้ย